ฉันมาละ
แม่
จนและยังไม่เจียม ขอลูกสาวฉันแต่งงานเหรอ ด้วยแหวนกระจอกกระจอกวงเล็กเนี่ยเหรอ แม่ แกอย่าหวังเลยไสหัวออกไปเดี๋ยวนี้ อย่าหวังว่าฉันจะยกลูกสาวให้ด้วยแหวนกระจอกกระจอกวงเนี้ย ออกไปเลย
ทำไมมาเร็วจังเลยอ่ะ
แม่อยู่ไหมเนี่ย
อยู่ แต่ว่าอยู่ข้างบน ไม่ต้องกังวลไปหรอกนะพี่
มาอีกแล้วไอ้กระจอก
งั้นไปเที่ยวกันเลยปะ
ได้แต่ว่าเดี๋ยวขอไปบอกแม่ก่อนนะ
ไม่ต้อง
แป๊บนึงนะ
ฉันมาละ
แม่
จนและยังไม่เจียม คิดจะมาคบกับลูกสาวใช่เหรอฮะ ตักน้ำใส่กะโหลกชะโงกดูเงาตัวเองบ้างว่ามันคู่ควรกับลูกสาวฉันไหม เข้าบ้านปาน
แม่แม่ทำนี้ทำไมอ่ะ
เข้าบ้านเดี๋ยวนี้ เข้าบ้าน เข้าบ้านเดี๋ยวนี้ แล้วก็ออกไปจากบ้านฉันได้ละ อย่ามาให้ฉันเห็นหน้าอีกนะ จนและไม่เจียม เข้าบ้าน เมื่อไหร่แกจะเลิกคบกับไอ้กุ้ยนั่นสักทีฮะ
แม่ เลิกเรียกเขาไอ้กูสักทีเถอะหนูบอกแม่กี่ครั้งแล้วใช่ไหมพี่เขาชื่อทีพี่เขามีชื่อ
ทีเหรอ ทีเธออะไรฉันไม่สนใจหรอกมันก็เป็นไอ้กุ้ยข้างทางแหละผู้ชายดีๆที่ฉันหาให้ทำไมแกไม่เอา
แม่ก็มองแต่คนภายนอกอะมองคนแค่ด้านเดียวพี่เขาก็มีดีเหมือนกัน
หยุดอย่างนี้นะป่าน ที่ฉันหาให้อ่ะเพราะฉันห่วงแก อย่างแกต้องเจอผู้ชายดีๆรวยๆเท่านั้นไอ้กุ้ยข้างถนนแบบนั้นมันจะมาเลี้ยงแกได้ยังไง
นี่แม่เป็นห่วงหนูเหรอ แม่เป็นห่วงแล้วแม่เคยเข้าใจหนูบ้างไหม
หยุดพูดเลยนะป่าน ป่าน
อะไรกันอีกเนี่ยแม่
ก็พี่แกสินัดไอ้กุ้ยมารับถึงหน้าบ้านเนี่ย
เรื่องนี้อีกแล้วเหรอแม่ก็ยอมพี่เขาไปบ้างเถอะน่ะ
นี่แกไม่ต้องมาเข้าข้างเขาเลยจะไปไหนก็ไป
งั้นฉันไปเที่ยวก่อนนะ
เที่ยวอีกแล้วเที่ยวตลอดเลย พอกันทั้งพี่ทั้งน้องเลยเว้ยลูกสาวบ้านนี้
เข้ามาเลย แม่ไม่อยู่บ้าน
แล้วแม่ไปไหนอ่ะ
แม่ออกไปข้างนอก กลับมาตอนเย็นๆนู่น พี่ทีมานั่งนี่สิ แหมพี่ไม่ต้องเกรงหรอกไม่มีใครอยู่บ้านทั้งแม่ทั้งน้องออกไปข้างนอกกันหมดเลย พี่ที
หึ
เรื่องเมื่อวันก่อนน่ะป่านขอโทษแทนแม่ด้วยนะ แม่แกก็เป็นคนแบบนั้นแหละ แม่แกอะอยากให้ป่านได้ดี แต่ว่า ป่านรักพี่นะ ยังไงป่านก็จะกับพี่ ถึงแม้ว่าแม่จะเลือกผู้ชายให้ป่านขนาดไหนเนี่ยยังไงป่านก็เลือกพี่อยู่ดี
ไม่เป็นไรหรอก พี่เข้าใจ แต่ว่า พี่ก็อยากพิสูจน์ให้แม่เห็นเหมือนกันนะว่า พี่รักป่านจริงๆและพี่ดูแลป่านได้ เอางี้ไหม เดี๋ยว พวกเนี้ย เรา วางแผนเซอร์ไพรส์แม่กัน
เป็นที่ร้านอาหารไหมคะ
อืมแล้วเดี๋ยว
หรือว่าเป็น
พี่ก็จะเข้าไปคุยกับแม่ตรงๆเลยว่าจะขอป่านแต่งงาน
จริงเหรอ แบบนี้แม่ต้องยอมแน่ๆเลยค่ะ งั้นเดี๋ยววันนี้ป่านจะลองคุยกับแม่ ลองชวนแม่ไปร้านอาหารพรุ่งนี้ดู
โอเค
ร้อนจังเลย กว่าจะทำธุระแกเสร็จ
ข้างนอกร้อนมากเลยอ่ะ
แม่คะ พรุ่งนี้ป่านลาหยุด กะว่าจะพาแม่ไปกินข้าวที่ร้านอาหาร ไปด้วยกันไหมคะ
ร้านอะไรของแก ข้าวบ้านก็มี ทำไมไม่กิน
อุ้ยแม่นานๆทีพี่จะพาไปก็ไปเถอะพี่เลี้ยงใช่ปะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวหนูเลี้ยงค่ะแม่ เป็นร้านอาหารหรูแล้วก็อาหารอร่อยมากเลยนะคะ
โอ
นานๆทีเราจะได้ไปกินด้วยกันไงคะ
้ นะแม่นะไปเถอะ
เออ ก็แล้วแต่แกสองคนแล้วกัน ไปฉันจะไปอาบน้ำให้ฉันร้อน
ร้านไหนอ่ะ
เออนะ
ปิดเป็นความลับซะด้วยไปเก็บของก่อนแล้วกัน
แม่คะ ร้านนี้อาหารอร่อยนะคะ แม่ลองชิมดูสิ
หน้าตาน่ากินมากเลยอะเนาะเออ
ใช่ค่ะ
ไหนลองชิมซิไหนลองชิมกันดูซิโอ้น่ากินมากเลยอะ แต่แล้วเดี๋ยวแม่ลองชิมของแม่นะ อร่อยอยู่นะเนี่ย
สวัสดีครับคุณแม่
นี่แกนัดไอ้กุ้ยมันมาที่นี่เหรอ
แม่คะใจเย็นก่อนค่ะ พอดีว่าพี่ทีเขามีเรื่องจะคุยกับแม่
ใจเย็นๆก่อนนะคะแม่
คือ ผมจะมาบอกแม่ว่า ผมรักน้องป่านมากครับ แล้วก็วันนี้จะขอโอกาสมา บอกคุณแม่ว่าผมจะขอป่านแต่งงานนะครับ นี่คือแหวนครับแม่
ขอลูกสาวฉันแต่งงานเหรอ ด้วยแหวนกระจอกกระจอกวงเล็กเนี่ยเหรอ แกอย่าหวังเลยใส่หัวออกไปเดี๋ยวนี้ อย่าหวังว่าฉันจะยกลูกสาวให้ด้วยแหวนกระจอกกระจอกวงเนี้ย ออกไปเลย
แม่คะใจเย็นๆก่อนเถอะค่ะ
หยุดพูด ออกไปเดี๋ยวนี้ ออกไป
แม่
มานี่นางลูกไม่รักดีกลับบ้าน ไม่ต้องกินแล้ว แกกลับไปเคลียร์กับฉันเดี๋ยวนี้เลย
แม่ใจเย็นๆก่อนสิ
ทำไม เศร้ามากเหรอ ที่ไม่ได้เป็นเมียไอ้กุ้ยนั่นน่ะ น้อยมาทำเป็นขอแต่งงานแกคิดว่าฉันพอใจเหรอ ที่จะได้ลูกเขยกุ้ยกุ้ยอย่างนั้นนะฮะ เรียนจบมาก็สูงนะป่าน สมองแกคิดได้แค่นี้เหรอ ฮะ
แม่ก็คิดถึงแต่ตัวเองอะ บอกเป็นห่วงหนูแต่ไม่เคยเข้าใจหนูแล้วหนูรักใครชอบใครอะ
แกพูดมาได้ไงว่าฉันไม่เป็นห่วงแก ก็เพราะฉันเป็นห่วงไง เลยไม่อยากให้แกไปอยู่กับไอ้กุ้ยแบบนั้นไง แกใช้สมองคิดหน่อยป่าน ชีวิตแกจะตกนรกทั้งเป็นถ้าอยู่กับไอ้กุ้ยนั่นน่ะ อย่าหวังนะ ว่าฉันจะให้แกแต่งงานกับมัน ฝันไปเถอะ ฉันจะหาผัวรวยๆให้แก
พี่ปาน
อ้าวปริม มาหาพี่ตั้งหลายรอบเนี่ยแม่ไม่ว่าเอาเหรอ
แม่ไม่ว่าหรอกเพราะว่าฉันยังไม่ได้บอก
เดี๋ยวถ้าแม่เขารู้แม่เขาก็ว่าเอาหรอก
แม่ไม่ว่าหรอกนะถึงแม่จะทำเป็นพูดจา ไปอย่างนั้นแหละแต่ว่าจริงๆแล้วแม่เขาก็แอบเป็นห่วงพี่อยู่นะฉันว่า แล้วที่ฉันมาวันนี้ก็เพราะว่า ฉันมาหาพี่บ่อยๆแล้วเห็นท้องพี่โตขึ้นทุกวันทุกวันเลยอะฉันว่า พี่กลับไปหาแม่ดีไหมกลับไปขอโทษแม่นะ
จะดีเหรอแม่เขาออกจะโกรธพี่ขนาดนั้น พี่ไม่กล้ากลับไปหรอก
ดีสิเผลอๆถ้าแม่เห็นว่าพี่ท้องอ่ะแม่อาจจะใจอ่อนก็ได้นะ
งั้นเดี๋ยวพี่ขอคิดกับ พี่ผีอีกทีนึงแล้วกันนะ
อืมได้เลย ถ้ายังไงเนี่ยถ้าพี่จะไปอ่ะเดี๋ยวฉันจะมารับนะ ดูซิหลานฉันเป็นยังไงบ้าง แม่ แม่รู้ไหมวันนี้หนูไปไหนมา
ไปไหนมาล่ะ
วันนี้หนูไปเจอพี่ป่านมาด้วยแหละแม่รู้ไหมตอนนี้พี่ป่านอะท้องได้7 เดือนแล้วนะท้องแก่เลย
แล้วแกมาบอกฉันทำไม
เอาแม่ก็นั่นหลานเลยนะแม่ก็ลดทิฐิลงบ้างเถอะ
ฉันน่ะตัดแม่ตัดลูกกับมันไปนานแล้ว ตั้งแต่วันที่มันใจง่ายหนีตามผู้ชายไปอ่ะ
ทำมาบอกว่าตัดแม่ตัดลูกจริงๆก็แอบเป็นห่วงพี่ป่านอยู่ใช่ไหมล่ะหนูรู้หรอกนะ มาอัปเดตแค่นี้แหละไปละ
เป็นไงบ้างพี่วันนี้เหนื่อยไหม อ่ะ กินน้ำหน่อยจ้ะ
วันนี้ก็พอได้อะ
กินน้ำหน่อยจ้ะ
แล้วออกมาทำไมเนี่ยร้อนก็ร้อนแล้วท้องก็โตแล้วดูสิ
ก็ออกมาเอาน้ำให้พี่ไง ก็เห็นพี่เหนื่อยก็เลยอยากช่วยพี่บ้าง
ขอบคุณนะ
โอ้ยป่านเอ้ย ท้องแก่ขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ยลูก ลำบากลำบนแท้ๆเลยลูกเอ้ย เออ แต่สีหน้ามันดูมีความสุขดีนะเนี่ย
แม่
ว่าไงลูก
ดูสิว่าหนูพาใครมา
ใครเหรอ
พี่ป่านคุยกับแม่ดีๆนะหนูเชื่อว่าแม่ใจอ่อนแล้วแหละแค่เก๊กไปงั้น เดี๋ยวไปเอาน้ำเอาขนมมาให้นะ
แม่สวัสดีครับ
แม่คะ หนูขอโทษค่ะ
แม่ครับ ผมขอโทษนะครับแม่ ที่เอาน้องไป โดยไม่ได้บอกแม่เลย ไม่ได้ทำตามประเพณี อะไรสักอย่างเลยครับ
ไม่ใช่ความผิดของพี่ทีหรอกค่ะแม่ ป่านไม่ดีเอง ป่านหนีตามพี่ทีไป แต่ว่าป่านรักพี่ทีจริงๆนะคะ แล้วตอนนี้ ป่านกับพี่ที เราก็มีหลานให้แม่แล้วนะคะ ตอนนี้ป่านเป็นแม่คนแล้ว ป่านขอโทษนะคะแม่
แล้วแกมาบอกฉันทำไม
แม่คะ หนูอยากให้แม่ให้โอกาสหนูกับพี่ที เห็นถึงความรักของเราทั้งสองคนได้ไหมคะ
ผมสัญญาว่า จะดูแลป่านให้ดีที่สุดเลยครับแม่
เงินเดือนแค่นั้นเหรอ มันจะเลี้ยงลูกฉันให้ดีที่สุดได้ยังไง เอา ไหนๆก็ไหนๆละ ไหนๆมันก็ท้องโตขนาดนี้ละ ฉันจะให้เงินแกก้อนหนึ่ง ไปลงทุนทำธุรกิจอะไรก็ได้ แล้วก็แต่งงานแต่งการกันซะ จะได้ไม่อายชาวบ้านเขา
จริงเหรอคะแม่ แม่คะ ขอบคุณนะคะที่ให้โอกาสหนูกับพี่ที หนูรักแม่นะคะ
ขอบคุณนะครับแม่ ผมจะดูแล ป่านแล้วก็ลูกให้ดีที่สุดเลยครับ ผมจะไม่ทำให้แม่ผิดหวังนะครับ
เรื่องมันก็เลยมาละ ก็เริ่มต้นใหม่แล้วกัน แล้วทำมันให้ดีที่สุด ไม่ต้องมาสัญญากับฉัน แต่ต้องลงมือทำให้ฉันเห็น คลอดเมื่อไหร่ล่ะเนี่ย
น่าจะอีกสัก2 เดือนนะครับแม่
ลูกแกเนี่ย ฉันจองเลี้ยงนะ
<laughs> ได้เลยครับ
โอเค
ขอบคุณนะคะแม่